กราบสวัสดีครับนานๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันซิงของบ่อลูกศรกระพงบุฟเฟ่นะครับค่าคันที่ห้าร้อยบาทนะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ
ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีโปรแล้วนะ
วันนี้ก็ไม่มีโปรโมชั่นแจกหมวกสำหรับคนเฮลนะฮะส่วนน้ำเช้าวันนี้นะครับผมก็จะเปิดซิงด้วยปลายางโชคดีหรือว่าปลายางแต่งที่ผมทำการ
<laughs>
modify มาอย่างดีนะครับ
นานาพร้อมไหมคะ ซ้ายพร้อมนะคะ ขวาพร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยจ้า
หมายแรกผมขอเช็คปลาที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะฮะเพราะว่ามีคอมเมนต์จากด้วยนะหลายท่านบอกว่าปลาอยู่ใกล้นะครับ โอเคหมายแรกไม่โดนปลาครับหมายที่สองคือตีไกลเลยนะเกือบถึงฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะแล้วก็กรองมายาวๆเลยนะครับ นี่หมายที่สองนะหมายแรกเช็คหมายสองเอาจริงนะฮะ เรียบร้อยครับ เหมือนหมายแรกนะหมายสองเราเนี่ยโดนเลยนะครับ สำหรับหัวจิกน้ำเช้าเนี่ยผมทำมาแค่หัวเดียวนะครับผมไม่ได้ทำมาเยอะเหมือนกับนานาท่านอื่นนะเพราะว่าผมต้องเช็คก่อนว่าเหยื่อที่ผมทำมาเนี่ยมันกัดดีทุกบ่อหรือเปล่านะครับ อ่าถ้าบ่อนี้น้ำเช้าไม่กัดผมก็จะเปลี่ยนเหยื่อไล่สีไปจนกว่าปลาจะกัดนะครับ แต่ว่าวันนี้กัดเหยื่อแต่งนะครับไม้แรกที่ตีไกลเนี่ยก็คือโดนเลย อ่ะตรงนี้หางเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ อันนี้ต้องแก้นะครับถ้ามันเบี้ยวแบบนี้มันไม่กัดนะ อ่ะโอเคแก้เรียบร้อยครับ สำหรับบ่อลูกศรบุฟเฟ่เนี่ยเป็นบ่อที่สองนะที่ผมมาลองเหยื่อแต่งนะครับ บ่อแรกที่ผมลองน้ำเช้าเนี่ยก็คือบ่ออินเตอร์กระพงบุฟเฟ่นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่สองนะถ้ามันกัดดีทุกบ่อเนี่ยผมจะทำหลายหัวนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มันจะเสียเวลาตอนที่เราแก้เหยื่อนี่แหละอย่างเมื่อกี้ก็เสียเวลาไปเป็นนาทีเลยนะครับ ถ้าเราเสียเวลาเยอะในช่วงที่เราแก้เหยื่อเนี่ยมันจะพลาดปลาน้ำเช้าไปเยอะนะครับ ให้เสียเวลาได้น้อยที่สุดจะดีมากๆนะครับเนี่ยนะข้างๆเขาก็ขึ้นแล้วนะครับ เอาวะ ซ้ายก็ขึ้นครับขวาขึ้นซ้ายก็ขึ้นเหลือเราที่ยังไม่ขึ้นครับ เฮ้ยของเราต้องมาแล้วไหม ตัวที่สองต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้ว่าไง ซ้ายขึ้นอีกแล้วละครับ โอเค โดนครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับวันนี้นะ คลิปอาจจะดูย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยู่คนละฝั่งกับพระอาทิตย์นะครับ ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ภาพมันจะสวยมาก แต่ว่าเราอยู่ในมุมที่ภาพมันย้อนแสงนะครับ สังเกตนะข้างขวาครับ แกได้เยอะมากๆนะ เราต้องก๊อปวิชาเขาแล้วนะครับ เขาใช้วิชาปล่อยใจนะ
อ้าวผมนึกว่าน้างัด <laughs> ลายเดียวกันเลย
เอาแล้วปลาก็โดนหมวกก็ไปครับ
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นฝั่งก่อนละกันนะ
หมวกไปก่อนเลย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆมากๆนะครับ
ขอบคุณครับนะ ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ได้น้าที่อยู่ข้างๆเนี่ย หมวกเราน่าจะจมน้ำไปเลยนะครับ เกือบไปแล้ว เกือบเสียหมวกนะครับเนี่ย
กัดทีหมวกหลุดเลย <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ในจังหวะที่น้าที่อยู่ข้างซ้ายเนี่ยเขาเก็บปลาอยู่ครับ ผมก็จะตีออกซ้ายนิดหน่อยนะฮะ
ฝั่งโน้นตรงโน้นโล่งเลย ผมผมทีวีนะครับนะ
หน้าเราปลาอาจจะหมดแล้วนะครับ ก็ออกซ้ายบ้างขวาบ้าง ตามจังหวะแล้วก็ตามโอกาสนะครับ ถ้าตีแค่ลายเดียวเนี่ยอาจจะไม่โดนปลานะ
อืม ผมบรรลุวิชาปล่อยใจแล้วครับนะ
ก่อนหน้านี้ผมได้ไปเรียนวิชาปล่อยใจมากับน้าข้างๆครับ เขาบอกว่าถ้าอยากได้ปลาเยอะเนี่ย ให้ปล่อยใจนะฮะ ผมก็ลองดูครับ สรุปว่าได้ปลาเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็ช่วงน้ำเช้านะครับ ผมเก็บไปสี่ตัวนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเป็นชุดเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าปลามันเริ่มที่จะไม่กัดแล้วนะฮะ พอเป็นช่วงเก็บนะครับ สังเกตเหยื่อผมดีนะ ผมเปลี่ยนเหยื่อไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็คือพยายามไล่เหยื่อหาปลานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปประมาณเป็นสิบตัวแล้วนะครับ ยังไม่กัดนะ ต้องหาเหยื่อที่ปลาชอบให้ได้นะครับ ถ้าเราเจอเหยื่อที่ปลาชอบเนี่ย เราจะทำแต้มได้เยอะนะครับ ทีแรกผมว่าจะค่อยๆเรียงทีละสี่ทีละตัวเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ช่วงเช้ายังถือว่ายังช่วงเช้าอยู่นะครับ ยังไม่ถึงสิบโมงนะ สังเกตบริเวณรอบบ่อนะครับ เห็นไหมนะข้างซ้ายเนี่ยก็กัดนะครับ แสดงว่าช่วงนี้ปลายังกัดดีอยู่ ผมขอลัดคิวเป็นกาแลนแต่งนะครับ หรือว่ากาแลนโชคดีนะ นี่ครับ ถูกปรับแต่งหรือว่า modify มาเป็นอย่างดีนะฮะ มาดูกันว่าจะกัดดีเหมือนกับที่ขี้โม้หรือเปล่านะ แล้วจังหวะเคาะเนี่ยบางทีผมก็จำไม่ได้นะ มันเป็นจังหวะเคาะแบบทีเผลอนะครับ ปลากินแบบทีเผลอแบบตัวเองไม่รู้จังหวะครับว่าเฮ้ยมันกินตอนไหนอะไรประมาณนี้นะ บางทีผมต้องย้อนดูคลิปตัวเองอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันกัดจังหวะไหนอะไรประมาณนี้ครับ เคาะเบาๆนะครับ
กระแลนครับ
ถ้าผมใช้เหยื่อพวกกระแลนนะครับ เวลาผมวัดผมจะวัดเบานะ ถ้าวัดแรงเนี่ยสายอาจขาดได้นะครับ เนื่องจากสายผมเนี่ยเป็นสายเล็ก พี อี ศูนย์จุดแปด เองนะครับ นานาดูดิครับ ผมทำมาแค่ตัวเดียวเองนะครับสำหรับเจ้าตัวกระแลนโชคดีหรือว่ากระแลนแต่งตัวนี้นะ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เอากาวร้อนมาด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า กระแลนแต่งของเราเนี่ยที่หลังฉีกเนี่ยปลาจะกัดหรือเปล่านะครับ ถ้าจะเอาไฟแช็กเชื่อมก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะทำให้ปลายางเนี่ย หรือว่าเหยื่อยางของเราเนี่ยเสียรูปทรงนะครับ พอเสียรูปทรงปุ๊บ action เปลี่ยนแล้วปลาไม่กัดนะฮะ โอเค ผมก็เลยคอแบบเหยื่อฉีกนี่แหละนะฮะ ดูนะข้างซ้ายนะฮะ แกโดนอีกแล้วนะครับ วันนี้แกโดนดีมากเลยนะฮะ เราจะไปยอมได้ไงฮะ เราเอาเหยื่อแต่งมาอย่างดีนะครับ
โอ้
ข้างขวาเมื่อกี้สัตว์ประหลาดขึ้นมานะฮะ
สัตว์ประหลาดนะครับนะ <laughs> ไอผมว่าไอตัวนั้นแน่เลย กดค้างอ่ะ
เอาโดนเรียบร้อยนะครับ โดดอยู่กลางบ่อเลย นาๆท่านไหนที่เป็นนักตกปลามือใหม่นะ ที่ใช้ชุดเล็กเหมือนผม พี อี ศูนย์จุดแปด แบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ยกลอยนะ อาจขาดได้ นี่ครับ ยกสไลด์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ ได้เหมือนกันนะครับ พี อี เส้นเล็กก็ยกได้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องยกแบบสไลด์ขึ้นมานะครับ โอเค มาดูกาแลนโชคดีเราหน่อยครับ ตอนนี้สภาพเป็นไงบ้าง โอ้โห ฉีกยับเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเรื่อยๆครับ ปลาก็จะกัดช้าหน่อยนะครับ นานๆกัดที แล้วก็ค่อยๆเก็บปลานะครับ ตอนนี้ก็เกือบๆสิบโมงนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว ต้องเก็บปลายางนะ ไม่งั้นปลายางอาจบิดเบี้ยวหรือเสียรูปทรงได้นะครับ ถ้าหางเบี้ยวหางบิดมาเนี่ย เสีย action นะครับ ปลาไม่กัดอีกนะ เดี๋ยวเก็บปลาเขาล่มเข้ากล่องก่อนนะครับ พอเก็บเหยื่อเสร็จนะครับ ผมก็ต้องมาซ่อม อ่ากาแลนแต่งของผมนะฮะ หรือว่ากาแลนโชคดีนะ แต่ผมพลาดที่ซ่อมด้วยไฟแช็กครับนะนะ พอผมซ่อมเสร็จนะฮะ ปลาไม่กัดครับ เพราะว่ามันเสีย action ไปแล้วนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้พกกาวร้อนมานะ ถ้าซ่อมเนี่ยต้องซ่อมด้วยกาวร้อนนะครับ มันถึงจะไม่เสีย action หรือว่าไม่เสียรูปทรงเหยื่อนะ อันนี้คือเสียรูปทรงไปแล้วนะครับ พอเอาไปตกก็ไม่กัดนะฮะ ทั้งวันไม่กัดเลยหลังจากซ่อมนะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ยังหกแต้มเท่าเดิมนะ ผมก็เลยเอาปลาไปทำกับข้าวนะครับ ให้ทางบ่อเขาทำกับข้าวให้นะครับ เพื่อเอากลับบ้านนะ ที่บ่อลูกศรนะครับ เขาก็รับทำกับข้าวหลากหลายเมนูมากนะครับ ก็เมนูละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ขวดน้ำที่วางอยู่คือขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ อ่ะเทียบให้ดูเลยนะครับว่าตัวใหญ่แค่ไหนนะ ใหญ่กว่าขวดน้ำแน่นอนนะครับ
ทำปลาครับ
ค่ะ ทำอะไรบ้างคะ
เอาสามรสทั้งสองเลย
ค่ะ
เมนูแนะนำสำหรับผมนะครับ ที่อร่อยนะก็จะเป็นปลาสามรสนะครับ ก็จะออกอ่าเปรี้ยวหวานนะ ใครที่ชอบหวานเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ หลังจากเอาปลาไปเก็บนะครับ ผมก็ใช้ปลายางนะ ปลากอนะครับ นี่ไม้แรกนะครับ
อ้าวนั่นไง หมายแรกโดนเลย ปะกอปะกอปะกอรอไม่นาน เห็นไหมครับแม่
ตอนนี้คือปิดเบรกอัดเลยนะครับ ระวังอย่างเดียวครับ ระวังเบ็ดง้างนะ
ขอบคุณครับ
ตัวแรกในช่วงบ่ายของวันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เช้านะ เพิ่งกัดอีกทีคือประมาณ
หมายแรกโดนเลย
สิบหกนาฬิกานะฮะ
ปะกอรอไม่นาน
แต้มที่เจ็ดของวันนี้นะครับ หลังจากกอมาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ปลาก็ยังไม่กัดนะ ผมก็เลยลองเปลี่ยน action การกรอนะ จากกรอมือซ้ายเป็นกรอมือขวาแทนนะครับ นี่ครับ วางคันบนขากรอแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยน action การกรอนะ มาดูกันว่า action นี้จะกัดหรือเปล่านะฮะ เรียบร้อย เปลี่ยน action ปุ๊บกัดปั๊บเลย โหรู้นี้เปลี่ยน action ตั้งนานแล้วนะครับมามามาปลาแรงด้วยนะครับ ช่วงเย็นๆนี่ปลาแรงนะ แต่ก็เคี่ยวเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ กว่าจะกัดนี่ยากมากนะครับ ช่วงเย็นนี้ปลาจะแรงกว่าช่วงเช้านะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะนะที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ ที่มาช่วยตักปลานะครับ
เห็นไหมครับนะ <laughs> มันลงล่างครับขอบคุณครับนะ แปดแต้มครับวันนี้
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แปดของวันนี้นะครับ เวลาเอาปลาขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมเช็คสามทางด้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้สามทางเบอร์สิบสี่นะครับ ถ้าตัวเบ็ดง้างหรือว่าตัวเบ็ดงอเนี่ยก็แค่ใช้ครีมดัดคืนนะครับ ดัดเข้าสภาพเดิมนะ ก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมดัดมาหลายรอบมากเลยนะครับสำหรับเจ้าปลายางตัวสีเลมอนตัวนี้ครับ โดนปลามาค่อนข้างเยอะน่าจะเกือบสิบตัวได้นะครับสำหรับปลายางตัวนี้นะ แล้วก็ยังใช้ต่อได้อีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบที่แปดแต้มนะครับค่าคันห้าร้อยบาทเอากลับบ้านหกตัวแล้วก็ทำกับข้าวอีกสองตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับนะนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ